นะคะแล้วก็นะคะอย่างที่บอกว่านะคะก็หาซื้อได้เลยนะคะที่บิวกิ้นทุกสาขาเพราะว่าตอนนี้นะบอกเลยโปรโมชั่นแรงแรงมากๆนะคะ สามารถช็อปได้เลยช็อปมาได้เลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้ แล้ว ตอนนี้นะคะอาโปขา เรามาช่วงพิเศษแล้วล่ะที่จะได้มาใกล้ชิดกับแฟนๆ เดี๋ยวจะมีแฟนๆ ขึ้นมาถ่ายรูปคู่กับอาโป ซึ่งหลายคนเนี่ยที่เราเห็นงานอื่นๆ เนี่ยมาถึงก็อย่างนี้ อย่างนี้ แต่วันนี้อยากจะให้อาโปดีไซน์ท่าแบบแปลกๆ ให้กับแฟนๆ ดูบ้าง ลองเราดูสักท่าหนึ่งท่าถ่ายรูปควรจะเป็นท่าไหนดีคะ
คือเวลาโปถ่ายรูปเนี่ยคอนเซปต์ของโปเลยโปต้องคิดว่าถ้าใครเห็นท่าเนี้ย จะต้องจำเราได้
ท่าไหนคะท่าไหน
แล้วทุกครั้งโปจะ กางแขนกางขามาแบบสุด
โอ้
ๆวันนี้เต็มที่เลยนะมาถ่ายรูปร่วมกัน
อาโปพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมมากครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ เราได้ทำการ random นะคะ โอเค แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้อาโปนะคะไป